สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่อง การอ่านแผนภูมิแท่ง ในวันนี้น้องๆจะได้เข้าใจ และเรียนรู้วิธีการอ่านแผนภูมิแท่งที่ถูกต้อง ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามพร้อมกันกับสนุกคิดคณิตศาสตร์ค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก็วันนี้นะคะครูก็มีกิจกรรมอะไรสนุกๆมาให้ทำอีกแล้วนะคะแต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมที่สนุกๆกันใครจำได้บ้างคราวที่แล้วนักเรียนสร้างแผนภูมิรูปภาพจำได้ไหมคะ เราสร้างถึงจำนวนนักเรียนอะไรนะ
ที่มาโรงเรียน
ที่มาโรงเรียน
ที่มาโรงเรียนแล้วตอนสร้างนักเรียนสังเกตไหมว่ารูปภาพที่นักเรียนติดมันเป็นยังไงมากเลย
เยอะ
มันเยอะจำนวนมากเลยนักเรียนลองคิดดูนักเรียนต้องใช้เวลาติดถ้านักเรียนลองคิดดูนะถ้านักเรียนเปลี่ยนจากติดอะมาเป็นวาดใช้เวลานานไหมคะ
น
นานวันนี้ครูมีวิธีการนำเสนอข้อมูลอีกแบบหนึ่งมาแนะนำให้นักเรียนรู้จักกันนะคะโดยครูจะแปลงรูปภาพตรงนี้ นะคะแปลงร่างกลายเป็น ช่องสี่เหลี่ยม อันนี้ช่องที่1ช่องที่2รูปสี่เหลี่ยมที่3 4ต่อไปเรื่อยๆ5ให้มันตรงกันหน่อยนะ นักเรียนว่าถ้าครูต่อสี่เหลี่ยมไปเรื่อยๆมันจะกลายร่างกลายเป็นอะไรลูก
สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้าตามันจะเป็นยังไงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ยาวครับ
ยาวยาวไปทางไหนยาวขึ้นยาวนอนยาวลง
ยาวขึ้นครับ
ยาวขึ้นจริงหรือเปล่าเอามาดูนะคะป.1 ครูแปลงร่างจากอันนี้ต่อขึ้นไปเรื่อยๆร่างมันจะกลายเป็นแบบนี้ นะคะ กลายเป็นแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ ใครทำป.2 ให้ครูได้บ้าง มาเลย ติดของป.2 เลย ติดให้ตรง เยี่ยมมากเก่งมากครับ ต่อไปของป.3 ใครได้คะมาเลย ตรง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 ป.4 มาเลยลูก เริ่มต้นให้เท่ากัน ต่อไปป.5 มาเลยยกมืออย่างรวดเร็ว และป.6
กันไปคือตัวไม่ถึง
ไม่ถึงเหรออ๋ออะไรให้เพื่อนเพื่อนมาครับ มั่นใจนะ เก่งมากป.6 เอาละ จากรูปหน้าคนตอนนี้แปลงร่างกายเป็นรูปอะไรล่ะคะ
แผนภูมิแท่งครับ
โอ้ตอบได้เลยเหรอว่าเป็นแผนภูมิแท่งรู้ได้ไงว่าแผนภูมิแท่งอ่ะ
เพราะมันเป็นแท่งเพราะมันยาวขึ้นมาครับ
มันยาวขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะคะ
เพราะมันยาวขึ้นมาเป็นแท่ง
อ๋อยาวขึ้นมาเป็นแท่งอันนี้นะคะเราจะแปลงร่างให้กลายเป็นแผนภูมิรูปใหม่ที่ชื่อว่าแผนภูมิแท่งแต่ อันนี้ยังไม่ใช่แผนภูมิแท่งจริงๆจากเมื่อกี้นะคะแผนภูมิรูปภาพที่เราแปลงเป็นแผนภูมิแท่งเมื่อกี้แผนภูมิแท่งเรายังไม่ครบนะคะคราวนี้ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับแผนภูมิแท่ง ของจริง เอาละหน้าตาเป็นแบบนี้ แผนภูมิแท่งนี้บอกอะไรนักเรียนคะ
จำนวนนักเรียนชั้นป .4/1 ที่ชอบเรียนวิชาต่างๆ
จำนวนนักเรียนชั้นป .4/1 ที่ชอบเรียนวิชาต่างๆเอาละ ครู จะมีคำถาม ถามไหนใครเกิดวันนี้วันอาทิตย์ใครเกิดวันอาทิตย์บ้างมีไหม โอ้ไม่รู้หรอว่าเกิดวันอะไร ลืมแล้วใครเกิดวันจันทร์ วันอังคาร โอ้โหอะตั้งใจยกมือมากเลย เกิดวันอังคารคนเกิดวันอังคารตอบคำถามครูว่า จากอันเนี้ยนักเรียนชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุด
คณิตศาสตร์ครับ
คณิตศาสตร์ทำไมถึงรู้ว่าเป็นคณิตศาสตร์ล่ะครับ
เพราะมันเยอะที่สุดครับ
เพราะมันเยอะที่สุดดูจากอะไรถึงรู้มันเยอะที่สุดครับ ดูจากอะไร ใครตอบครูได้ไหมดูจากอะไรอ้าว
ความสูงครับ
ความสูงอันนี้เป็นยังไงครับ
สูงกว่า
สูง
สูงที่สุดใช่ไหมขอบคุณครับนั่งลงปรบมือให้เพื่อนครับเก่งมาก นักเรียนดูนะคะความสูงของวิชาคณิตศาสตร์มากที่สุด วิชาไหนที่นักเรียนชอบเรียนมากที่สุด
คณิตศา
คณิตศาสตร์นะคะครูถามว่าจากแผนภูมิแท่งอันเนี้ย
สตร์
ส่วนประกอบที่นักเรียนมองเห็น มีอะไรบ้าง ส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งที่นักเรียนมองเห็นมีอะไรบ้าง
จำนวนคนครับ
มีจำนวนคนมีอะไรอีกคะ
หัวข้อครับ
มีหัวข้อคือว่าวิชาต่างๆอ่ะเหรอหรือว่าหัวข้ออันนี้ หัวข้อข้างบนคือจำนวนนักเรียนชั้นป .4/1 ที่ชอบเรียนวิชาต่างๆมีอะไรอีกคะ
ชื่อของวิชาต่างๆค่ะ
มีชื่อของวิชาต่างๆมีอะไรอีกคะ
มีเลขบอกจำนวนครับ
มีเลขบอกจำนวนมีอะไรอีกลูก หุย เร็วยังไม่ครบ
แผนภูมิ
เอาตัวแผนภูมิแท่งตัวแท่งสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะนักเรียนคะสังเกตไหม เมื่อกี้มีคนตอบว่ามีชื่อวิชากับจำนวนคนใครเห็นความแตกต่างระหว่างชื่อวิชากับจำนวนคนบ้างว่า เส้นของมันมีอะไรต่างกัน โอ้ ใครเห็นบ้าง ลองดูซิ สองอันนี้มีอะไรต่างกัน
วิชาจะมีแต่วิชาต่างๆ ส่วนตัวเลขจะมีตัวเลขที่เรียงลำดับครับ
วิชาจะมีแต่วิชาต่างๆส่วนตัวเลขจะมีตัวเลขที่เรียงลำดับมีอย่างอื่นอีกไหมใครเห็นความแตกต่างสองอันเนี้ยมีอะไรต่างกัน โอ้สังเกตดีๆมีขีดกับไม่มีขีดขีดไหนคะขีดเนี้ยเหรอ
มีขีดกับไม่มีขีดครับ ครับ
ขีดนี้เพื่อบอกอะไรคะ
บอกความสูงครับ
บอกความสูงบอกจำนวนใช่ไหม มีอีกมีข้อสังเกตเลยหลักๆเลยมองเห็นชัดเจนเลย อันนึงมีอีกอันนึงไม่มี
มีลูกศรค่ะ
อันนึงมี ลูกศรกับอีกอันนึง
ไม่มีลูก
ไม่มี
ไม่มีลูกศรรู้ไหมอันที่มีลูกศรกับไม่มีลูกศรต่างกันยังไง
ศร
อันที่มีลูกศรสามารถไปเรื่อยๆได้ครับ
โอ้เก่งมากปรบมือให้เพื่อนหน่อยอันที่มีลูกศรใช่ไหมคะเป็นจำนวนที่มันไปต่อได้เรื่อยๆแต่พอเป็นวิชาเรามีวิชามาแค่กี่วิชาเอง
สี่
สี่ครับ
4วิชาเราต้องมีต่อไปเรื่อยๆไหม
ไม่
ไม่มีแต่จำนวนมันต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราจึงใช้เป็นเส้นที่มีลูกศรนะคะกับฝั่งนี้เป็นเส้นที่ไม่มี
ลูก
ลูก
ลูกศร
ศร
ศร
นะคะมีชื่อมีตัวแผนภูมิเส้นตรงนี้ ที่ไม่มีลูกศร เราเรียกเขาว่า เส้นแสดงรายการนะแต่ถ้าเป็นเส้นที่มีลูกศรบอกแล้วว่าต้องเป็นเส้นแสดง
จำนวน
จำนวนเป็นเส้นแสดงจำนวนนะคะครูมีคำถามหนึ่งจากแผนภูมิให้นักเรียนตอบให้ได้ใครเกิดวันที่19มีไหม20 30 15 1เกิดวันที่
ผมเกิดวันที่ 1
15 ยืนเลยครับตอบคำถาม คำถามครูถามว่า จำนวนนักเรียนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ตอบครูก่อนว่าคณิตศาสตร์มีคนชอบกี่คน
14 คนครับ
14คนวิทยาศาสตร์มีกี่คนครับ
7 คนครับ
ดูได้ไงว่า7นะคะไม่มีเลข 7 บอก
อยู่ระหว่างกลาง ระหว่าง8 กับ 6 ครับ
อยู่ระหว่างกลางระหว่าง6กับ
8
8ตรงกลางจึงเป็น
7
7นะคะอยู่ระหว่าง6กับ8 2วิชานี้รวมกันได้กี่คนครับ มีนักเรียนชอบกี่คนครับ
21 คนครับ
21คนถามว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าวิชาภาษาไทยกับภาษาอังกฤษรวมกันครับ
มากกว่าครับ
มากกว่าจริงหรือเปล่าภาษาไทยกับภาษาอังกฤษรวมกันได้เท่าไหร่
18
18แต่เมื่อกี้คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์รวมกันได้เท่าไหร่
21
21เพราะฉะนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่า
มากกว่า
มากกว่าปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากเดี๋ยวมารับสติกเกอร์นะคะอันนี้คือแผนภูมิแท่งทั้งหมดนะคะที่นักเรียนเคยเห็นจากเมื่อกี้นักเรียนจะเห็นว่าแผนภูมิมันตั้งขึ้นใช่ไหม แผนภูมิแท่งเนี่ยนอกจากมันตั้งขึ้นแล้วเหมือนแผนภูมิรูปภาพเลยเราเห็นแผนภูมิรูปภาพในแนวนอนเราก็จะเห็นแผนภูมิรูปภาพในแนว ตั้งอันนี้เราเห็นแผนภูมิแท่งในแนวตั้งเราก็จะเห็นแผนภูมิแท่งในแนว
นอน
นอนต่อไปนะคะ เอาละ เปลี่ยนอัน นักเรียนเรื่องอันนี้ ครูต้องการแสดงให้นักเรียนเห็นอะไรคะ
จำนวนนักเรียนชั้นป .4/1 ที่ชอบเครื่องดื่มประเภทต่างๆ
นักเรียนเห็นความแตกต่างจากแผนภูมิเมื่อกี้กับแผนภูมินี้ตรงไหน ใคร ยังจำไม่ได้อ่ะชูให้ดูด้วย นักเรียนว่า2อันเนี้ยต่างกันตรงไหน เชิญครับ
แนวนอนกับแนวตั้งครับ
แนวนอนกับแนวตั้งมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
เส้นครับ
เส้นทำไมคะ
วางไม่เหมือนกันครับ
วางไม่เหมือนกันยังไงคะ
เส้นจำนวนมาเป็นแนวนอนส่วน
เส้นจำนวนมาเป็นแนวนอนแล้วเส้น
เส้น เส้น
เส้นนี้เส้นแสดง
รายการ
รายการมาเป็นแนว
ตั้ง
ตั้งมีอะไรอีกที่ไม่เหมือนโอ้ เห็นชัดเลยเห็นชัดเลยเห็นชัดมากๆเลย อะไรอีก ที่ไม่เหมือน
ตัวเลขครับ
ตัวเลขไม่เหมือนกันยังไงคะ
อันนี้เพิ่มทีละ2ส่วนนี้เพิ่มทีละ1 ครับ
โอ้ปรบมือให้เพื่อนเลยเก่งมากอันนี้เพิ่มทีละ2แต่อันนี้เพิ่มแค่ทีละ1นะคะอันนี้เพิ่มแค่ทีละ1เอาละ คำถามครู ใครเกิดเดือนมิถุนายนมีไหม ยืนขึ้นเลยค่ะคำถามครูถามว่า ถ้าครูจากแผนภูมินี้นะ จากแผนภูมิแท่งนี้นะถ้าครูจะสั่งเครื่องดื่มมาเลี้ยงในวันเปียกก่อนปิดเทอม ครูควรจะเลือกสั่งเครื่องดื่มประเภทใดลูก
โกโก้ปั่นค่ะ
ทำไมต้องสั่งโกโก้ปั่นคะ
เพราะโกโก้ปั่น มีคน
มีคน
เยอะที่
มีคนชอบทานเยอะที่ชอบดื่มเยอะที่สุดใช่ไหมคะสั่งโกโก้ปั่นถ้าครูสั่งมะม่วงปั่นมาเยอะอ่ะนักเรียนว่ามันจะเหลือไหม
เหลือ
เหลือใช่ไหมเพราะคนทำไม
ไม่ชอบ
ชอบแต่ชอบ
น้อย
น้อยเมื่อเทียบกับโกโก้ปั่นโอเคนั่งลงค่ะเก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ คำถามถัดไปคนเกิดเดือนนี้แล้ว ใครเกิดเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาคม
ผมกุมภาพันธ์ครับ
กุมภาพันธ์ยืนขึ้นเลยครับคำถามถามว่า นักเรียนเครื่องดื่มประเภทใดนะคะที่นักเรียนชอบไม่ถึง10คน ที่นักเรียนชอบไม่ถึง10คน
มะม่วงปั่นครับ
มะม่วงปั่นชอบกี่คนครับ
5 คน
5 คนอย่างเดียวหรือเปล่า
แล้วก็มีน้ำส้มปั่นครับ
ส้มปั่นชอบกี่คนครับ
8 คน
8 คนครับ
8 คนไม่ถึง10คนทั้ง2อันใช่ไหมครับ
ครับ ได้
เก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะ วันเดือนปีละ อะไรอีกดีละเนี่ย วันนี้ใคร ใส่ ผูกโบสีน้ำเงิน นี่ผูกโบสีน้ำเงิน
สีอะไรเหรอน้ำเงิน
ผูกสีน้ำเงินยืนขึ้นเลย ให้เรียงลำดับเครื่องดื่มจากที่นักเรียนชอบน้อยที่สุด ไปหามากที่สุด ที่จำนวนนักเรียนชอบน้อยที่สุดไปหามากที่สุด
มะม่วงปั่น
มะม่วงปั่น
ส้มปั่น
ส้มปั่น
แตงโมปั่น
แตงโมปั่น
โกโก้ปั่น
โกโก้ปั่นเรียงจากน้อยไปมากถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกปรบมือให้เพื่อนค่ะ นักเรียนครูถามนักเรียนสังเกตไหมมีอย่างหนึ่งที่ช่วยให้นักเรียนอ่านแผนภูมิแท่งได้ง่าย นักเรียนว่าคืออะไร
ตัวเลขค่ะ
ตัวเลข มีอีกมีอย่างหนึ่งช่วยให้นักเรียนอ่านแผนภูมิได้ง่ายเลย เพราะนักเรียนเห็นปุ๊บเนี่ยนักเรียนจะเห็นเลยว่าอันไหนมันมากอันไหนมันน้อยอะไรที่ช่วยลูก
เส้นปะ
เส้นประถูกต้องเลยนักเรียนจะเห็นว่ามันมีเส้นประลากลงมาหาจำนวนเพื่อให้นักเรียนอ่านง่ายใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำถามสุดท้ายครูก็เลยให้เกิดการคำนวณที่ค่อนข้างยากนะคะ เกิดวันเกิดเดือนละผูกผมละใครใส่นาฬิกามาลูก ยืนขึ้นเลยค่ะ คำถามสุดท้ายถามว่า ถ้านำจำนวนนักเรียนที่ชอบดื่มส้มปั่นนะ และมะม่วงปั่นรวมกัน จะมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบดื่มโกโก้ปั่น
มากกว่าค่ะ
มากกว่าจริงหรือเปล่า เอาอะไรกับอะไรรวมกันนะ
แป
8
ส้มปั่นกับ
มะม่วงปั่น
มะม่วงปั่น
มะม่วงปั่นรวมกันได้เท่าไหร่คะ
13
13 คนแต่โกโก้ปั่นมีชอบกี่คน
12
12 คนเพราะฉะนั้นมากกว่าหรือน้อยกว่า
มากกว่า
มากกว่าเก่งมากปรบมือให้เพื่อนค่ะเดี๋ยวมารับสติกเกอร์นะเอาล่ะ วันนี้ก่อนที่จะจบเรื่องนี้ครูมีคำถามว่าจำได้บ้างไหมว่าส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งที่นักเรียนเห็นทั้งสองอันเนี้ย มีอะไรบ้าง ใครจำได้บ้างว่าส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งเมื่อกี้ตอนแรกที่ครูพูดบอกนักเรียนไปมีอะไรบ้าง
มีรายการครับ
มีรายการคืออันไหนครับ
ข้างล่างเนี่ยครับ
เป็น
เส้นรายการ
เส้นแสดงรายการซึ่งเส้นแสดงรายการจะมีลักษณะอย่างไร
แสดงแค่รายการ
ไม่มีลูกศรแต่ถ้าเป็นเส้น
จำ
จำนว
จำนวน
นมีลูก
ลูก
จะมีลูก
ศร
ศร
ศรเพื่อบอกว่าจำนวนมันเป็นยังไงคะ
ไม่ต่อ
ไปต่อเรื่อยๆไปต่อได้เรื่อยๆแล้วมีอะไรอีก
หัวข้อครับ
มีชื่อหัวข้อบอกถ้าไม่มีชื่อบอกได้ไหมรู้ไหมอยู่ดีๆขึ้นมาคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์รู้ไหมคะ
ไม่รู้
ไม่รู้ใช่ไหมยังไม่รู้เลยอาจจะพูดเรื่องอื่นก็ได้แต่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับที่นักเรียนชอบเรียนใช่ แล้วต่อมาเส้นชื่อมีอะไรอีกคะ
แท่งครับ
แท่งก็คือแท่งแผนภูมิเนี่ยค่ะถ้าไม่มีแท่งจะเรียกแผนภูมิแท่งไหมคะ
ไม่ครับ
ไม่นะคะและขาดไม่ได้ค่ะถ้านักเรียนมองให้ดี ตัวเลขแต่ละตัวใช่ไหมจะต้องมีอะไรอยู่ตรงตัวเลขด้วย
เส้น
เส้นกำกับเส้นกำกับของตัวเลขแต่ละช่องเป็นยังไงกัน
เท่ากัน
เท่ากันยังไง ห่างเป็นยังไงกัน
ห่างเท่ากัน
ห่างต้องห่างเท่าเท่ากันนะคะถ้าอยู่ดีๆอันนี้ห่างเท่านี้อีกอันนึงห่างมาเท่านี้ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วสังเกตไหมคะอันนี้ห่างกันทีละเท่าไหร่คะ
ทีละหนึ่ง
1อันนี้ห่างกันทีละเท่าไหร่คะ2ถ้าอันนี้ครูห่าง0 2 4อันนี้ครูมา9ได้ไหม
ไม่ได้
ได้ไหม ได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะมันต้องห่างเป็นยังไงกัน
เสมอ
เท่ากันถ้าอันนี้ห่างทีละ1อันนี้ห่างทีละ2แปลว่าถ้าห่างทีละ1ก็ต้องห่างทีละ1ให้
เท่ากัน
เท่ากันถ้าห่างทีละ2ก็ห่างทีละ2ให้
เท่า
เท่ากันนะคะและขาดไม่ได้สุดท้ายเวลาที่นักเรียนอ่านแผนภูมิง่ายๆนักเรียนจะใช้เส้นอะไรช่วย
เส้นประ
เส้นประช่วยเพื่อให้เห็นนะคะแผนภูมิแท่งนักเรียนว่าแผนภูมิแท่งกับแผนภูมิรูปภาพอันไหนมองง่ายกว่ากัน
แผนภูมิแท่ง
จริงเหรอแต่แผนภูมิรูปภาพก็ง่ายนะบางทีมองรูปมันก็เห็นแล้วใช่ไหมว่าแถวรูปอะรูปไหนมันมากกว่ากันก็ขึ้นอยู่กับว่าข้อมูลถ้านักเรียนเห็นข้อมูลนักเรียนจะเห็นว่าข้อมูลที่นำเสนอแผนภูมิแท่งอะมักจะเป็นข้อมูลที่มีจำนวนที่เยอะถูกไหมคะแนนสอบพวกนี้เราก็จะนำเสนอเป็นแผนภูมิแท่งแต่ถ้าเราคะแนนสอบไปนำเสนอเป็นแผนภูมิรูปภาพได้ไหมอะ
ไม่ได้
เราจะวาดรูปอะไรแทนคะแนนสอบดีอะ ใช่ไหมได้ไหมไม่ได้หรือบางครั้งเนี่ยเพื่อให้เป็นการเปรียบเทียบแบบง่ายๆเราก็จะใช้แผนภูมิแท่งนะคะเพราะมันจะง่ายต่อการเปรียบเทียบนะคะเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วใช่ไหมว่าไหนง่ายกว่ากันนอกจากทั้งหมดที่กล่าวมานักเรียนสังเกตเห็นอะไรอีกอย่างหนึ่งไหมของแผนภูมิแท่งดูจากอันนี้ก็ได้ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรอีกอย่างหนึ่งไหมของแผนภูมิแท่งว่าแต่ละแท่งมันเป็นยังไง
ไม่เท่ากันค่ะ
ไม่เท่ากันคือจำนวนที่มันออกมาไม่เท่ากันแต่มันมีอย่างหนึ่งที่มันเหมือนกัน โอ้นักเรียนลองมองออกไหมว่าอะไรที่มันเหมือนกัน ตอบเลยค่ะ
เส้นประค่ะ
เส้นประมีเส้นประเหมือนกันอีกอ่ะแล้วมีอะไรอีกที่เหมือนกัน
มีแผนภูมิแท่งค่ะ
มีแผนภูมิแท่งเหมือนกันไอตัวแผนภูมิแท่งตัวนี้แต่ละตัวเนี่ยมันมีอะไรที่มันเหมือนกัน
มีสีเหมือนกันครับ
มีสีเหมือนกันแน่นอนนำเสนอเรื่องเดียวกันมีสีเดียวกันมีอะไรอีก
ขนาดเท่ากันครับ
ขนาดเท่ากันขนาดตรงไหนเท่ากัน
ความกว้างครับ
ความกว้างตรงไหนเรียกว่าความกว้าง
ด้านยาวครับ
ข้างค่ะ
ด้านไหนด้านนี้ด้านนี้
ด้านนี้
ด้านนี้
ด้านนี้ด้านนี้ใช่ไหมคะเรียกว่าความกว้างใช่ความกว้างตรงนี้ต้องเท่ากันนอกจากความกว้างตรงนี้เท่ากันแล้วสังเกตให้ดีความยาวเท่ากันหรอ
ไม่
ไม่เท่าเพราะความยาวมันไว้บอกจำนวนใช่ไหมว่าตรงไหนเป็นจำนวนอะไร มีอีกอย่างหนึ่งถ้าสังเกตให้ดีจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นเป็นยังไงกัน
เท่ากัน
จุดเริ่มต้น
เสมอกันครับ
เสมอกันคือเริ่มจากไหนคะ
0
0เริ่มจาก0เหมือนกันเพิ่มไปเท่ากันนะคะก็เริ่มจาก0เหมือนกัน วันนี้นักเรียนก็เข้าใจแล้วเนาะถึงแผนภูมิแท่งเข้าใจนะคะเพราะเดี๋ยวครั้งหน้าจากอ่านได้เราจะต้องเขียนได้นะคะวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับกิจกรรมต่อไปค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับคุณครู
แผนภูมิแท่งเป็นการใช้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแสดงจำนวนหรือปริมาณของสิ่งต่างๆโดยให้ความสูงหรือความยาวของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแต่ละรูปแสดงจำนวนแต่ละรายการรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากทุกรูปต้องมีความกว้างเท่ากันและเริ่มต้นจากระดับเดียวกัน